สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเพจไอ้ฝ้ายนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพามาแซบแซบนัวนัวค่ะ กับเมนูนี่เลย มะปรางดิบ มะปรางดิบค่ะ มะปรางที่ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่สุก นี่เลยกรอบกรอบกรอบช่อเลยทุกคน มันเป็นมะปรางอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้ามะปรางแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่น้ำน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า น้ำตาล ผงนัว พริกป่นนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าจะได้เพิ่มความหอมความนัวนะคะ นี่ แล้วก็เอามาเอามาผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งเอาเม็ดออกนะคะ เรามาชิมกันเลย อือหืออยากบอกว่ามีความกรอบกรอบฉ่อเลยทุกคน อ่อน อร่อยกว่ามะม่วง แน่นอน สำหรับใครที่ยังไม่เคยชิมนะคะ ยังไม่เคยได้ลอง ลองค่ะ แล้วจะติดใจ ปีนึงได้กินหนึ่งครั้งนะคะ อื้อหืออร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้อื้อหือยั่วน้ำลายไหล จิ้มกับอะไรก็อร่อยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกะปิ อะไรอะซอสมาม่า โห ลองใส่ให้ได้ กรอบมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ ติดใจจริง แล้วก็สำหรับน้ำปลาร้าที่เอามา เอามานัวใช่ไหม เอามายำนัวใช่ไหม ฝ้ายกินครั้งแรกฝ้ายติดใจมาก เลยติดใจมาถึงทุกวันนี้นะ เอาปลาร้ามาทำยำอ่ะ อืมจนน้ำปลาร้า เข้ากันเข้ากัน ตอนนี้แมลงวันก็แบบ ได้กลิ่นปลาร้ามาก็มานิดๆมาเชยชมนิดๆนะคะแต่ก็ไม่ได้มารบกวนอะไรมาก เพราะว่าฝ้ายขู่ไว้แล้ว ถ้ามานะ จะจับกิน จะใช้ลิ้นของฝ้ายเนี่ย สะบัดกินเลย พอมาปุ๊บ สะบัดกินเลย จมูกดีจริงๆแมลงวัน ได้กลิ่นปลาร้าปุ๊บ มาปั๊บ ก็ธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงไก่เสียง จิ้งหรีดอะไรนะคะ มันอร่อยตรงที่เราแบบเสียงดังเนี่ยกินเสียงดังเนี่ย แต่ถ้าเราไปกินกับคนอื่นเราก็ไม่ได้เสียงดังอย่างเงี้ยนะคะถ้ากินคนเดียวก็เสียงดังได้จ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บก็กินไป ยิ่งจ๊อบยิ่งแจ๊บมากเท่าไหร่นะ ยิ่งนัวมากเท่านั้นค่ะทุกคน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน แซ่บจริงๆ สำหรับคลิปหน้าอยากให้ฝ้ายกินอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะฝ้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ฝ้ายทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ